ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้กวางไม่ได้กำหนดระยะเวลานะคะ มาดูเมื่อไหร่ก็คือในในช่วงระยะเวลาที่คุณดูได้เลยนะคะแล้วก็เราจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วค่ะ คนที่เคยดูใจกันอยู่ เคยคุยกันอยู่ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่ามีปัญหาอะไรกันทำไมถึงได้เลิกลากันนะคะ แล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรนะ ใบแรกที่เปิดขึ้นมาได้ค่ะ ก็คือไพ่เด็กถือไม้นะคะ คนที่คุณเคยคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะเอ่อคนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิก ไพ่เด็กขึ้นมาเยอะนะคะ ดังนั้นกวางคิดว่าปัญหาหลักๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักโตก็ได้นะทำอะไรเด็กๆไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่คิดเผื่อคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่คิดเผื่อคนสำคัญอย่างคุณ ก็คือคนรู้ใจนั่นเองนะทำอะไรก็คือทำไปก่อนแล้ว เออแล้วค่อยมาบอกแบบนี้ก็ได้นะคะ ไอเราเรามันก็ช้ำใจนะคะอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เออเขาอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ เออเขาคิดว่าเออเราอะโอเค ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ว่าอะไรหรอก แต่พอเรามารู้ทีหลังอะเราก็รู้สึกว่า เออทำไมไม่บอกเรื่องแค่นี้เนาะ เออไม่ไว้ใจกันหรออ่ะอาจจะเป็น situation แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น situation อื่นๆก็ได้นะคะอ่าหรือว่าการที่เขาไม่คิดเผื่อคุณนะเออวนเวียนสารวนอยู่กับตัวเองฉัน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 อืมนะไม่วางแผนในเรื่องของอนาคตเอออย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออสั่นคลอนได้เหมือนกันนะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ยเป็น energy เด็กๆอีกเหมือนกันนะ เออ ถ้าเป็นไพ่ original นะคะ มันจะเป็นไพ่เด็กคนนึงนะคะกำลังขี่ม้าอยู่ ดังนั้นนะคะคนเนี้ย energy เขาคือแบบ เด็กมากนะคะทำอะไรไม่ค่อยคิดค่ะ อืม นะ โอ้ มันก็ทำให้คุณปวดหัวค่ะ พอมี energy เด็กๆเนี่ย เขาอาจจะไปสร้างเรื่องสร้างราวอะไรมาก็ได้นะ เออ แล้วก็ไปเอาเรื่องเอาปัญหานั้นน่ะ มาให้คุณน่ะปวดหัวรับผิดชอบ อืม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือเรื่องเพื่อนๆก็ได้นะคะ เขาคนนี้กวางคิดว่าเขาเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้นะ ชอบเข้าสังคม ชอบพูดคุย โอ้โห ไพ่ไม้ ไพ่ คือชอบ ชอบเจาะแจ๊ะ เออ นะ บางทีมันเจาะแจ๊ะจนเกินเหตุก็ได้นะ วางตัวไม่ดี วางตัวไม่เป็น นะคะ หรือว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะ เอ่อ treat คุณแบบไม่ gentleman ก็ได้นะคะ เออ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงในลักษณะที่งองแงงงองแงอะ เออ อะไรก็งอน อะไรก็หน้าบูด หน้าตึง อย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เออ บางคนคิดว่า เออ มันเป็นนิดเดียว เป็นครั้งเดียวคงไม่อะไรหรอก แต่ถ้ามันเป็นบ่อยๆ แล้วมันเป็นทุกวันล่ะ เออ เป็นทุกวันก็ไม่ไหวนะคะ เออ ทำไมไม่เข้าใจกันบ้างเลย อย่างถ้าเกิดคุณเนี่ยทำงานอยู่ แต่ว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง ณ เวลานั้น ณ ตอนนั้นเลย ตอนที่คุณทำงานเนี่ย มันก็น่าหงุดหงิดใจนะคะ ทำไมไม่เห็นใจกัน ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ ลองไปเช็คราศีดูได้นะคะ เอ่อ ดูแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นไพ่ในตัวของคุณก็ได้ คุณเนี่ย ขยันทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวนะ มันจะต้องมีคนแบบสลับบทบาทละกันนะคะ แต่กวางจะพูดไปในทิศทางเดียวนะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันพยายามที่จะประสบความสำเร็จนะ เออ แต่อีกคนนึงเนี่ยก็ รั้งไว้นะคะ ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ อืม Empress นะคะ เออ กวางคิดว่าคนคนนี้นะ ไม่แน่ คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่าลูกแง่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแนวแบบ อืม ติดครอบครัว เออ เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวฉันถามครอบครัวก่อนนะเธอ เออ ออกแนว feel เด็กไหม เออ ดังนั้น energy ในวันนี้มันจะเฉพาะมากเฉพาะกลุ่มมาก กวางคิดว่าก็ไม่ อาจจะไม่ได้มีเยอะอะ ที่เจอคนในลักษณะที่ ดู เออ เด็กๆ เออ หน้าตาใสซื่อ แต่จริงๆแล้วข้างในอาจจะไม่ได้ใสซื่อก็ได้นะคะ อืม นะ Empress หรืออาจจะไปเจอคนที่เยอะมากก็ได้นะ ไพ่ Empress หนึ่งมันเป็นไพ่ของคุณแม่ ไพ่ของครอบครัวก็ได้นะ ครอบครัวอาจจะ ไม่ ไม่สนับสนุนความรักความสัมพันธ์ของคุณ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ Knight of Swords ค่ะ เขาคนนี้นะคะ เวลาอะไรไม่ได้ดั่งใจชอบเล่นใหญ่ เออ เล่นใหญ่รัชดาไหลมาเลยนะคะ ก็จะ เออพูดโน่นพูดนั่น ชักอารมณ์นะคะ อารมณ์ก็มีทั้งแบบฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดนะคะ หรือว่าจะร้องไห้ไปเลยก็ได้นะคะ แบบว่า เออหรืออาจจะเป็นในกรณีที่แบบชอบขู่อ่ะชอบขู่ว่าเลิก เออ ถ้าเธอไม่ทำอย่างนี้เขา เขาจะเลิกนะ เออ ออกแนวขู่เห็นไหม ดูสิน่ากลัวไหมคะ อืมนะเอามาดูกันต่อนะ มีแต่ไพ่คนขึ้นมานะคะ ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยอีกหนึ่งปัญหาก็คือมันน่าเบื่อ อุ้ย baby hair ว่ะ มันน่าเบื่อค่ะ ทำอะไรก็ เออไม่เคยสนับสนุนกันนะคะ นะ มันก็ดูแล้วเหมือนไฟมันมอดไปแล้วก็ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ ในสถานการณ์ความรัก เออ เจ็ดไม้ค่ะ ทุกคน ลองดูไพ่ใบนี้นะคะ แล้วจินตนาการถึงอะไร มันเป็นชักโครกใช่ไหมคะ เออ นั่นหมายถึงว่าเขามีปัญหาอะไรก็เอามาลงที่คุณค่ะ เออ สากกระเบือยันเรือรบก็เอามาลงที่คุณนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาลงนะคะ อืม คุณอยู่ได้คุณก็เก่งแล้วอะค่ะ เออ มัน มันเป็นพลังงานที่ดูแล้วน่ารำคาญเหมือนกันนะ อย่าว่าอย่างนั้นงี้นะกวางขอโทษจริงๆ อ่ะ กวางดูในมุมมองของไพ่นะ แต่กวางก็ไม่ได้รู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง เออ เป็นยังไงกันเนาะ ถ้าเกิดพูดอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เอ่อ หัวข้อนี้คือความรักที่จบลงไปแล้วนะคะ คำถามอะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นว่าจะได้กลับมาคืนดีกันไหม เอ่อ ถ้าเขาบล็อกนะ มีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกไหมนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ควรค่าแก่การรอหรือเปล่า หรือว่าณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นกวางจะโฟกัสอยู่ที่คำถามประมาณนี้นะคะ นะ อ่ะ ไพ่บอกมาเลยค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ King of Swords ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Temperance ค่ะ ว้าว Good Sign นะ อ่า ขอดูอีกนิดนึงนะคะ Strength ค่ะ โอเค สามใบเนี้ยขึ้นมาบ่งบอกว่ามีโอกาส Return มีโอกาส Return มีโอกาสปลดบล็อกนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าไพ่สามใบนี้มาบ่งบอกว่าณตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ นะกำลังชั่งใจคิดอะไรแบบเนี้ยว่าเอออยากที่จะกลับมาคุยกันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อืมนะเขาว่าดูไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่เอ่อราชาถือดาบ นั่นหมายถึงว่าคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ เขาคิดเยอะคิดมากมากๆเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เออ ตอนนี้น่าจะคิดแบบหัวแตกไปแล้วนะคะ อืม นะ เอาเป็นว่ากูสายกูสาย ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่อยากที่จะได้ความรักเก่า ก็อาจจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวคือตัดไปเลยนะคะ อืม นะ ต่อมาค่ะ สิบถ้วยค่ะ อ๋อ เป็นไพ่ที่ดีมากเลย ก็คือมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยใช่ไหมคะ แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้กวางอ่านตามไพ่นะ เออ มีโอกาสที่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม สิบถ้วยคือไพ่แบบ long term relationship couple family อะไรแบบนี้นะคะ นะ หรือว่า เออกลับมาเพื่ออยู่ด้วยกันอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ขอดูต่ออีกหนึ่งใบนะคะ สองไม้ค่ะ สองไม้ อืม สองดาบค่ะ อืม แต่ว่าเมื่อกี้มันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นทุกสถาน ทุก ทุกเหตุการณ์นะ เพราะว่ามันมีสองไม้สองดาบอะ ที่น่าเป็นห่วงก็คือคนที่เป็นรักระยะทางอะ เออ รักระยะทางเนี่ย มันก็อาจจะยากหน่อยในการที่มาเจอหน้ามาพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม นะ เอ่อ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวกวางขอไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ ให้สองไม้สองดาบ ยังคุยกันได้อยู่ค่ะ มีไพ่สามเหรียญค่ะ อืม นะ สามเหรียญ คือถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกัน ก็มีโอกาสได้พูดคุยเหมือนกับคนอื่นๆเลยนะคะ อืม ถือว่าเป็น energy ที่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเนาะ ถ้าคุณอยากจะรู้จริงๆอะค่ะ ว่าเขานั้นเนี่ยคิดยังไงกับคุณ อยากที่จะกลับมาพูดคุยกันไหม กวางแนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ โดยมีชื่อคุณและก็ชื่อเขานะคะ มากันค่ะ ใบแรกค่ะ ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ คิดถึง คิดถึงนะ เออ คิดถึงเวลายามค่ำคืนก็มีความเหงาเหงาแหละ ไม่มีคุณ เออ แต่เวลาอยู่ใกล้กันทำไมง้องแงงกันจังนะคะ อืม สี่ถ้วยค่ะ เออ เขารู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยในช่วงระยะเวลานี้ มันก็คงเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่จัดการทุกๆอย่างให้เขาตามใจเขา แล้วพอเขาอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครจัดการชีวิตให้เขาเนี่ย มันก็เซ็งๆอะค่ะ เออ นะ ต่อมาค่ะ ขอดูความคิดของเขานะคะ หกไม้ค่ะ อืม เขาอยากอ้อนวอนขอให้คุณไปต่อนะคะ อืม และเขาจะจัดการชีวิตให้เห็นไหม ดูสิจะทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ดูไพ่ เออ นั่นแหละ เขาอยากที่จะ เออ กลับมานะคะ อืม นะ แล้วก็อยากไปต่อ ว่าขอดูความรู้สึกนิดนึงค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ Eight of Pentacles นะคะ สี่เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย Hermit ค่ะ เขาก็ยังหวงห่วงคุณอยู่อะ หวงห่วงคุณอยู่ เออ นะคะ แต่ว่าคนที่คุณเจออาจจะเป็นคนที่ อืม พูดหวานๆไม่เป็นก็ได้นะ เออ ดังนั้นเขาก็ไม่รู้วิธีแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมแล้วความรักความสัมพันธ์ใน อี พี นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ สามารถดู อี พี อื่นได้นะคะ อยู่ใน Playlist นะคะ นะ อยู่ด้านล่างในแคปชั่นด้านล่าง อ่ะก่อนไปเดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความก่อนละกันนะคะ ไพ่ข้อความเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยไม่อยากคุย แต่เขาเนี่ยคุยไม่เก่ง เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดคุยอะไร คือเขาอะเวลาคุยกับเราอะคุยไม่เป็น อีอ๋อแบบหวานอะไรเงี้ย คือคุยไม่ได้ แต่กับเพื่อนเนี่ยสนุก เออ ตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาสามารถทำได้นะคะ เออ มันมีอย่างนี้จริงๆนะคะคุณค่ะ อืม นะ เหมือนเวลาด้านหนึ่งอ่ะ เราอยู่กับเพื่อนเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เออ อยู่กับพ่อแม่เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อยู่ที่ทำงานเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วว่าอยู่ใน อยู่กับคุณเนี่ย มันจะมีความเขินๆน่ะ เออ นะ เขาบอกว่าเขาอ่ะอยากจูบคุณนะ เขานึกถึงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้คอเคลียร์กันนะคะ อืม ต่อมาค่ะ เขาชอบเวลาที่คุณทำอะไรโก๊ะโก๊ะ มันน่ารักดีค่ะ เออ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นดวงโดยรวม ไม่ได้ เอ่อ ของคนใดคนหนึ่งนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เอ่อ อยากจะรอเขาเนี่ย อืม เราก็ต้องดูด้วยเนาะว่าลิมิตมันอยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่รอแบบรอ รอ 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 มันก็ไม่ได้นะคะ นะ เราอาจจะ set limit ไว้ เออ โอเค ฉันจะรอ เอ่อ สักสามเดือนนะ เผื่อเขากลับมาคุยแล้วดูซิสานสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีมีนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามวังด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้วังขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย